จริงๆ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้มันเป็นรถในฝันของผม ที่เป็น config ในฝันพูดว่าอย่างนั้นได้เลยนะ สิ่งที่คันนี้ขาดผมใช้ว่า option มีมาให้ครบหมดแล้วกัน ขาด Burmester ขาดเบรกเซรามิก ที่เหลือมีให้นี่ครับนี่คือความเท่ของมันครับ ไม่แน่ใจว่าเท่หรือลำบากนะครับ <laughs> มันอย่าไปนับว่ามันนั่งได้เลยคือมัน นั่งไม่ได้อะ สวัสดีครับแชมป์นะครับผมที่เดิมครับ ChampEarth Motors วันนี้ก็มากับรถยนต์ที่น่าสนใจมากๆคันหนึ่งซึ่งเอาอีกแล้วมันเป็นคลิปขายรถตัวเองอีกแล้วนะครับคันนี้ก็คือรถคันหนึ่งของผมที่ใช้คำว่าเป็นรถในฝันละกันที่ผมซื้อไว้ ต้องบอกว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่ก็ยังมีใช้อยู่เรื่อยๆ แต่ชอบชื่นชม แต่วันเนี้ยเราจะเอารถคันนี้มารีวิว แล้วก็เอามาขายด้วย ถ้ามีคนสนใจเนาะซึ่งมันก็คือเจ้านี่นั่นเองแทนก็คือ Porsche 911 นะครับ ซึ่งคันที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันจะเป็น Porsche 911 รหัส 991.2 Targa 4S นะครับ ซึ่งเป็นรถที่แบบมันมีผมใช้ว่ามี story มีเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมาก ซึ่ง 911 คลิปเต็มๆเนี่ยผมเคยทำไว้เป็นคลิปที่ไม่ค่อยมีคนดูด้วยแต่ผมชอบคลิปนั้นมากนะ อยู่ตรงนี้แล้วใส่ไว้ให้ ซึ่งอันนั้นอ่ะมันจะเป็นเรื่องราวแล้วก็ประวัติศาสตร์เต็มๆเลยของรุ่น 911 แต่วันนี้เราจะพูดถึงคันนี้เป็นพิเศษนั่นก็คือเจ้า Targa นั่นเองนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ชื่อก่อนเลยละกันนะครับ ชื่อคำว่า Targa เนี่ยมันเริ่มในปีช่วงปี 1960 ก็คือประมาณช่วงปี 1964ถึง65 นะ ช่วงนั้นน่ะแน่นอนว่า Porsche 911 รุ่นแรก generation แรกเนี่ยก็ออกมาวางขายแล้ว แล้วปรากฏว่าตลาดที่ใหญ่ที่สุดตลาดหนึ่งที่ Porsche ขายอยู่นั่นก็คืออเมริกานั่นเองนะครับ ทีเนี้ยก่อนหน้าที่จะเป็น Targa เนี่ย Porsche 911 หรือ 911 เองเนี่ยก็มีตัว Cabriolet หรือว่าตัวที่เป็นตัวเปิดประทุนนั่นเองนะครับ เปิดประทุนแบบเต็มๆอ่ะเป็นหลังคาผ้าใบ ทีเนี้ยช่วงปีนั้นเนี่ยอเมริกาเป็นห่วงเหลือเกิน <laughs> เป็นห่วงผู้ใช้รถผู้ใช้ถนนนะครับ ว่าเฮ้ยถ้าเป็นรถเปิดประทุนเนี่ยเวลามันพลิกคว่ำหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไม่ค่อยปลอดภัย มันจะแบบเฮ้ยทำให้คนขับหรือคนนั่งเนี่ยบาดเจ็บได้ เขาก็เลย จะออกกฎหมายที่ควบคุมเรื่องรถเปิดประทุนมาเรื่องความปลอดภัยอ่ะนาทีนั้นอ่ะโอเค Porsche ก็รู้แล้วว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้ทำไงวะ เดี๋ยว 911 Cabriolet มันจะโดนแบบคุมกำเนิดขายไม่ได้นะ ซึ่งเขาก็เลยแบบหา solution ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีให้รถเปิดประทุนรุ่น 911 เนี่ยยังขายได้แล้วก็ไม่ผิดข้อกำหนดของเขาก็คือเรื่องความปลอดภัยอะเนาะ โดยที่เขาก็มี solution มาหลาย solution นะแต่ท้ายที่สุดแล้ว final แล้วเขาก็เลยตัดสินใจว่ารถ 911 เปิดประทุนเนี่ยเราจะออกมาเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งชื่อโมเดลเนี่ยชื่อว่า Targa ซึ่งเจ้าชื่อ Targa เองเนี่ยครับมันได้รับชื่อนี้มาจากการแข่งขันการแข่งหนึ่งที่ชื่อว่า Florio Targa ที่จัดขึ้นที่อิตาลีนะครับซึ่งเป็นการแข่ง Endurance Endurance เนี่ยก็คือการแข่งประเภทแบบเอาง่ายๆมันคือวัดความอดทนน่ะคือแข่งกันยาวๆอ่ะเพราะว่าการแข่ง Florio Targa เนี่ยเกิดที่อิตาลีความยาวเนี่ย92 ไมล์คือมันเยอะมากนะถ้าคุณคิดดูแข่งรถอ่ะแบบต่อเนื่อง 92 ไมล์คือมัน100กว่ากิโลอ่ะมันก็เลยเรียกว่าการแข่ง Endurance ซึ่ง เจ้าการแข่งเนี้ยจริงๆมันมีมานานแล้วคนก่อตั้งชื่อว่าอันนี้แค่แถมไปชื่อ Vincenzo Florio Jr. ไม่ใช่ทนายใน Netflix อันนั้นนะแต่ว่าเป็นตระกูลหนึ่งที่ร่ำรวยที่สุดของอิตาลียุคนั้นนะครับอ่ะโอเค Porsche ก็เลยยกชื่อตอนแรกจะใช้ชื่อ Florio แต่ว่ามันคงไม่ค่อยเท่มั้งก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อ Targa แทนเขาก็เลยให้ชื่อรุ่นของ Porsche ที่เปิดประทุนที่ปลอดภัยมากขึ้นชื่อว่า Targa นะครับโดยที่จุดเด่นของรถ Targa เนี่ยก็คือจะมีเสา B อยู่ตรงกลางตัวรถที่เป็นคานเนี่ยแหละครับแล้วก็โอเคเปิดประทุนเนี่ยท่อนหน้ายังเปิดประทุนได้แล้วเมื่อก่อนถ้ารุ่น original ของเขาอ่ะท่อนหลังอ่ะก็จะเป็นผมใช้คำว่ามันเป็นยางหรือว่าเป็นผ้าใบละกันที่แบบสามารถถกได้ด้วยแต่ว่ามันมีคานกลางเพื่อให้เวลาถ้าพลิกคว่ำแล้วก็จะยังปลอดภัยอยู่คือเอาง่ายๆว่ามันก็ safety กว่ารถเปิดประทุนธรรมดาเนาะทีเนี้ย Targa เนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างสูงคือต้องบอกว่ารถ 911 เนี่ยมันมีหลากหลายตัวถังรูปแบบใช่ไหมครับแบบมาตรฐานก็คือแบบคูเป้ก็คือเป็นหลังคาแข็งแล้วก็แบบ cabriolet ก็คือเป็นหลังคาผ้าใบแล้วก็แบบสุดท้าย Targa เนี่ยก็เป็นตัวที่ผมใช้ว่ารูปแบบตัวถังที่มันอยู่กึ่งกลางระหว่างตัวคูเป้กับตัวเจ้า cabriolet เพราะว่าเหมือนเปิดแบบค่อนๆแต่ทีเนี้ยเฮ้ยดีไซน์มันต้องตาต้องใจคนหลายคนคือกลายเป็นรถที่ unique แล้วก็คนชอบแล้วก็ต้องบอกว่าตัว Targa เนี่ยมันแพงกว่าอีก2โมเดลรูปแบบ2โมเดลนั้นนะพอสมควรเพราะว่าด้วยกลไกที่ซับซ้อนของมันอะไรของมันหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มันจะเป็นผมใช้ว่าเป็นที่คลั่งไคล้ของนักสะสมตัวจริง อะไรประมาณนั้นนะครับนั่นก็คือชื่อของมันก่อนเอาแค่ Targa ก่อนนะครับทีนี้อ่ะหลายคนไหนๆพูดถึงชื่อแล้วอยากจะพูดถึงคำว่า 911 Carrera อ่ะคำว่า Carrera ก็คือชื่อรุ่นของเขาเนาะแล้วถ้าตามหลังด้วยลำดับแรกก่อนถ้าตัว Carrera ก็คือตัวธรรมดาตัว base ของเขาทีเนี้ยถ้าเติม S เข้าไปก็คือเอาง่ายๆผมจะพูดแบบง่ายๆนะ S เข้าไปคือแรงขึ้นแล้วพอเติมคำว่า4เข้าไปคือมีขับ4ก็คืออย่างคันนี้จะเป็น 991.2 Targa 4S ก็คือขับ 4 แล้วก็เป็นตัวแรงด้วยนะครับแล้วก็ส่วนที่แรงกว่านี้มันก็จะมีแบบ GTS มี GT2 GT3 อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าณคันนี้ก็คือเอาแค่มันเป็น 4S นะครับเจ้ารุ่นที่เห็นอยู่เนี่ย 991.2 นะครับมันจะอยู่ในช่วงทำการตลาดตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2019 เอาง่ายๆถ้าตัวถังที่ชื่อว่า 991 เนี่ยมันจะมีจริงๆคือสตาร์ทที่จุด1ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 2012 เนาะแต่พอมาจนถึงประมาณปีเนี่ย 2016 เนี่ยเขาก็จะทำการ facelift หรือเปลี่ยนเล็กเปลี่ยนน้อยหลายหลายยี่ห้ออย่าง BM เรียก LCI Benz เรียก facelift ถ้าเป็น Porsche เนี่ยเขาจะเรียกจุด1กับจุด2อันนี้คือตัวจุด2แล้วนะครับซึ่งผมว่าโดยส่วนตัวอันนี้โดยส่วนตัวผมนะ ที่ผมเลือกซื้อรถคันนี้มาในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นรถในฝันเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือผมชอบรู้สึกว่ามันเป็นรถที่เป็นจุดที่กำลังดีของความ modern กับความคลาสสิก เพราะว่ารถคันนี้คุณจะสังเกตได้ว่าโอเคดีไซน์ 911 อ่ะมันคลาสสิกตลอดชั่วอายุมัน 5-60 ปีมาเนี่ยดีไซน์เดิมอยู่แล้วเนาะแล้วอันเนี้ยมันยังดูเป็นอะไรที่คลาสสิกอยู่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีความ modern มีเทคโนโลยีใหม่ๆมาเพราะอย่างสมมุติถ้าตัว 991.1 เนี่ยเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่อง NA ก็คือเครื่องหายใจเองอยู่แต่ว่าถ้าเป็นจุด2เนี่ยจะเป็นเทอร์โบละซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเสียง NA เพราะจริงแผดโคตรเพราะเลย ถ้าเสียงตัว 991.1 เนี่ยโอ้โหเวลามันแผดเพราะว่าที่ร้านก็เคยมีเอามาขายเนาะผมก็มีโอกาสได้ลองขับแต่ถ้าเป็นเทอร์โบเนี่ยเสียงมันก็อาจจะดังน้อยลง แต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือโอเคกำลังมันมากขึ้นแล้วก็บวกกับว่าการจัดการพลังงานของเขาเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ประหยัดขึ้นนะครับอันนี้ก็คือ 991.2 โอเคครับต่อไปเรามาดูกันที่งานออกแบบแล้วก็ดีไซน์แล้วก็ component ของรถคันนี้ซึ่งผมขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนเลยว่ารถคันนี้เป็น Porsche 991.2 ที่ออปชันเยอะที่สุดคันหนึ่งที่ผมเคยเจอแล้วก็ใช้คำว่า config เนี่ยถูกจริตผมมากก็เลยซื้อมาแต่ว่ามันก็มีเหตุผลที่ผมจะขายเนาะเดี๋ยวไว้บอกท้ายคลิปแล้วกันเอาว่าที่ตัวรถก่อน มาดูอย่างแรกรถคันนี้นะครับสั่งสีพิเศษมาสีเนี่ยมีชื่อว่า Night Blue Metallic นะครับรวมถึงเจ้าตัว Convertible Top เนี่ยมันสามารถสั่งเป็นสีน้ำเงินได้ด้วยซึ่งคันนี้ก็ config มาเป็นแบบสีน้ำเงินเหมือนตัวรถเลยแล้วก็ที่เด่นไฟหน้าเอาไล่ออปชันมาตั้งแต่ข้างหน้าเลยแล้วกันเนาะไฟหน้าของรถคันนี้จะเป็นตัวเต็มที่สุดนะครับนั่นก็คือตัว PDLS Plus แล้วนะครับก็คือจะเป็นเอาง่ายๆไฟหรี่เองมี cornering light ถ้ารถสวนมาตบหรี่ให้อะไรให้อย่างนั้นก็คือมีมาครบแล้วก็รุ่นนี้จะมีที่ฉีดล้างไฟหน้าอยู่นะครับแล้วก็ Highlight เลยที่สำคัญที่สุดที่สำหรับขาดไม่ได้ในรถ ในมุมของผมนะถ้าผมเวลาผมจะใช้รถสักคันหนึ่งอ่ะผมจะชอบที่รถคันนั้นมี Adaptive Cruise Control ซึ่งรถคันนี้มีมาให้ครับตรงนี้ถ้าคุณสังเกตง่ายๆนะเวลาแบรนด์ Porsche เนี่ยถ้าเกิดรถคันไหนมี Adaptive Cruise ข้างหน้าส่วนใหญ่มันจะเป็นกลมๆอย่างนี้ครับเบลเลอร์นี่เลยอันนี้ไม่ใช่กล้องแต่อย่างใดแต่ว่ามันคือ Adaptive Cruise นะครับก็คือรถคันนี้สามารถกำหนดระยะห่างระหว่างคันเรากับคันข้างหน้าได้แล้วก็เร่งตามเบรกตามได้ซึ่งต้องบอกว่าออปชันเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นใน 911 เพราะว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย 911 มันเป็นรถที่แบบมันทำให้คุณ enjoy การขับขี่อ่ะคุณน่าจะอยากขับมันใช่ผมอยากขับแต่ผมก็อยากสบายด้วยเวลาขับทางไกลอะไรเงี้ยมันเร่งเองเบรกเองอันเนี้ยเป็นออปชันที่หายากมากๆใน 911 นะครับก็คือมีมาให้แล้วก็คันนี้ เจ้าล้อแม็กก็จะเป็น ล้อขนาด 20 นิ้วเป็น RS Spider Design Wheel นะครับ ซึ่งมันต้องสั่งพิเศษอยู่แล้ว มันไม่ใช่ล้อเบรกนะครับ แล้วก็เบรกข้างใน อันเนี้ยจะเป็นเบรก Carrera S ธรรมดา ซึ่งจะไม่ใช่เซรามิก ถ้าสั่งเต็มเนี่ย มันก็จะเป็นเซรามิก แต่สำหรับผมแล้วอ่ะ ผม prefer เบรกนี้ เพราะว่าเซรามิกอ่ะ มันเวลาเปลี่ยนอ่ะ มันแพงแพงแบบแพงมากๆอ่ะ เพราะว่าถ้าใบ้ให้เลยค่าเปลี่ยนผ้าเบรกของเบรกธรรมดาของรถคันนี้นะครับ อันนี้ใช้คำว่าเปลี่ยนข้างนอกนะ ไม่ใช่รถศูนย์ที่ AS อ่ะ ซึ่งถ้าเปลี่ยนข้างนอกเนี่ยคู่หน้า 50,000 ซึ่งมันก็แพงอยู่แล้วเซรามิกผมไม่อยากจะคิดว่ามันจะแพงขนาดไหน โอเคฮะล้อเป็นล้อนี้นะครับ แล้วก็สำหรับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นคลาสสิกดีไซน์ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้อ่ะคนที่มีอยู่แล้วอ่ะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าคนที่ไม่รู้ผมอยากจะเปิด frunk ให้ดูแล้วกัน รถ Porsche 911 ด้านหน้าจะไม่ใช่ที่วางเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ของ 911 เนี่ยจะถูกเขาใช้คำว่าวางกลางก็คือเป็น mid engine จะเป็นกลางค่อนไปทางหลังหน่อยมันคือฝากระโปรงหลัง เพราะฉะนั้นที่ใส่ของของ 911 เนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะว่าฝาท้ายไม่มีที่เก็บของเลยนะครับ อันเนี้ยคือที่ยึดเหนี่ยวเดียวของคุณ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าการใส่ของมันทำได้ไม่ดีหรอก ถ้าพูดตรงๆนะ เพราะถ้าเกิดใส่กระเป๋าเดินทางอ่ะ คุณจะใส่ได้แค่ cabin size 1ลูก ก็คือไอ้เจ้ากระเป๋าเดินทางขนาดที่เอาขึ้น cabin ได้อ่ะแบบ Rimowa เก๋ๆอะไรเงี้ยลูกหนึ่งอันเนี้ยใส่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นขนาดกลางใส่ไม่ได้ละ shopping bag ได้อะไรได้นี่ครับคือที่เก็บของของเขามีให้แค่นี้นะครับ อันเนี้ยฝาหน้าก็ไม่ได้ไฟฟ้าแต่อย่างใด คือพอเปิดปุ๊บมันก็จะปลดล็อกมาแล้วก็เราก็ต้องดันขึ้นอยู่ดีนะครับ เวลาปิดก็เวลาปิดฝาหน้า Porsche นะครับ สิ่งที่คุณควรทำก็คือปิดลงไปแค่นี้เบาๆ แล้วก็คุณเอากำปั้นก็ได้กดไปตรงโลโก้ Porsche แค่นี้นะครับ นั่นคือวิธีปิดของเขา ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกัน ด้านข้างครับ ด้านข้างเนี่ยผมว่ามันเป็นด้านที่สวยที่สุดของรถคันนี้ละ เพราะว่า Targa เนี่ยเราจะเห็นแบบความสวยงามได้จริงๆของมันก็คือจากเสา B แล้วก็เจ้ากระจกด้านหลังนี่นะครับที่มันเป็นกระจกบานเดียวที่แบบงุ้มสวยขนาดนี้ และแน่นอนว่าดีไซน์โปรไฟล์ของ Porsche 911 เนี่ยเส้นที่เด่นที่สุดอะสำหรับเขาก็คือเขาเรียกว่า fly line เนาะก็คือเส้นที่ slope จากหลังคาเนี่ยมาจนด้านหลังนี้นะครับอ่ะก่อนจะพูดถึงมากไปกว่านี้ ผมขออนุญาตเปิดหลังคาให้ดูก่อน ซึ่งหลังคาของ Porsche Targa เนี่ยผมใช้คำว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับระหว่างเปิดผมจะพูดไปเลยแล้วกัน วิธีเปิดหลังคาเนี่ยก็คือกดจากรีโมทแช่ได้ด้วยนะครับ ข้อดีของมันก็คือกลไกการทำงานของหลังคาที่มันน่าทึ่งและสวยงามน่าตื่นตาตื่นใจขนาดนี้นะครับ ซึ่งกลไกเนี่ยข้อดีคือมันสวยใช่ไหมข้อเสียคือผมบอกได้เลยถ้าเวลาต้องซ่อมจริง ๆ มันคงไม่จืดเลย แล้วก็บวกกับว่าเวลาที่เขาใช้เปิดเนี่ยครับที่จนผมพูดมาจนพูดเสร็จเนี่ยกินเวลาทั้งหมด 19 วินาที ซึ่งมันค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับ ผมเชื่อว่าถ้าเทียบกับรถเปิดหลังคาสมัยนี้เช่น Z4 ที่ใช้แบบแค่ 10 วิ 9 วิอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยต้องใช้เวลาเปิดทั้งหมด 19 วินาที และที่สำคัญมันเปิดได้และปิดได้เฉพาะตอนรถจอดสนิท เพราะว่าเนื่องจากกลไกมันซับซ้อนมาก คือถ้าคุณเปิดไปเปิดตอนที่แบบรถมันใช้คำว่าเคลื่อนตัวอยู่อ่ะ มันก็อาจจะเกิดอันตรายต่อกลไกนั้นๆได้นะครับ นี่คือวิวด้านข้าง ทีนี้คุณดูตอนเปิดหลังคาปุ๊บอ่ะมันก็จะตรงนี้โล่งๆใช่ไหมครับ แล้วก็โอเคกระจกนี้สามารถปิดได้อีกตรงที่ว่าถ้าเรากดปลดล็อกแช่ นี่ครับ ก็จะเห็นความสวยงามที่แท้จริงของรถคันนี้เวลาในสภาพที่มันสวยที่สุดนะครับอ่ะทีนี้เจ้า Porsche เนี่ยรถ 911 หรือว่าหลายๆรุ่นของ Porsche ครับ จุดเติมน้ำมันฝาถังก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งขนาดถังน้ำมันของรถคันนี้ก็มีความจุอยู่ที่ 67 ลิตรนะครับ เวลาเติมเนี่ยก็เติมเบนซิน 95 หรือว่าโซฮอล95 รับได้ทั้งคู่นะครับ แต่สำหรับคันนี้ส่วนใหญ่ถ้ามีเบนซิน pure ผมจะเติมเบนซิน pure เท่านั้นเลย แล้วก็อ่ะรถคันนี้ไหนๆพูดเรื่องน้ำมันแล้วเนาะ เอาอัตราการบริโภคน้ำมัน ซึ่งรถคันนี้มีอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยครับ เฉลี่ยผมเชื่อว่าถ้าตัวผมขับเองนะ ขับในเมืองนะ อาจจะมีขึ้นทางด่วนบ้างติดบ้างอะไรแล้วแต่จังหวะ แต่ว่าเอาว่าตัวเลขเฉลี่ยที่ผมทำได้ก็คือประมาณ 8 กิโลลิตรนะครับ ก็สำหรับรถ 400 กว่าม้าก็ถือว่าปกติอะ <laughs> กินหน่อยๆเนาะถังหนึ่งวิ่งได้ประมาณ 500 โลอะเติม 67 ลิตรอะประมาณ 500 ต้นๆกิโลนะครับ ประมาณนั้น ทีนี้อ่ะเราลองมาดูcomponent อย่างอื่นบ้าง รถคันนี้แน่นอนว่ามีสั่ง keyless entry มานะครับ ก็คือสามารถถ้ามีกุญแจก็คือสามารถเปิดประตูเพื่อปลดล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกข้างเองคันนี้ก็จะมีสั่งไฟสองพื้นมาเวลาปลดล็อกรถนะครับ รวมถึงที่จับมือจับประตูด้วย และตรงนี้ถ้าเกิดเราเปิดมาอ่ะอย่างแรกจริงๆแอบพูดภายในไปก่อนเลยก็ได้ รถคันนี้ ที่ Highlight ที่สุดเลยที่ผมชอบที่สุดของเขาก็คือภายใน เพราะว่าภายในเนี่ยเขาสั่งมาถูกจริตผมมาก เพราะเนื่องจากตัวผมเองเป็นคนที่ชอบใช้รถภายในสีอ่อนหน่อย เพราะว่ารู้สึกมันดูสว่างตาแล้วทำให้รถดูกว้างขึ้นดีนะครับ ซึ่งคันนี้ภายในที่เขาสั่งมาเนี่ยจะเป็นสี crayon นะครับ ตัดกับหนังสีน้ำเงิน ซึ่งมันแบบมันสวยมากอ่ะ มันดูผู้ดีมาก แล้วก็ตัดกับ trim ที่เป็นลายคาร์บอนทั้งคันนะครับ รวมถึงตรงนี้ด้วยอ่ะที่จะเปิดตั้งใจจะให้ดูนี้นะ ก็คือกาบบันไดที่สั่งมาอีกที่เป็น trim คาร์บอน แล้วก็มีเรืองแสง ตรงนี้จะเขียนว่า Targa 4S อยู่นะครับอ่ะที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในกัน โอเค ด้านข้างก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถกันครับ เพราะว่าด้านหลังรถเนี่ยจะมีหัวใจสำคัญอยู่ด้วยก็คือเครื่องยนต์ของเขานั่นเองไป ท้ายที่เซ็กซี่มากๆสำหรับผม ก็คือจริงๆ Targa เนี่ยจุดเด่นด้านท้ายเขาเนี่ยก็คือเจ้านี้ครับก็คือกระจกบานขนาดมหึมาที่มันเป็นชิ้นเดียวเลย ซึ่งผมไม่อยากจะคิดว่าถ้าเวลามันแตกหรือร้าวเนี่ยมันจะแพงขนาดไหนถ้าไม่มีประกันชั้นหนึ่งอ้อประกันชั้นหนึ่งสำหรับรถ Porsche 911 เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 110,000 บาทต่อปี ตอนที่ผมต่อนะครับ อันนี้ FYI อ่ะโอเคสำหรับด้านท้ายเด่นที่สุดก็คงไม่พ้นเจ้ากระจกกับ light bar อันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด Targa 4S เนี่ยไฟท้ายเขาเนี่ยจะได้เป็น light bar เหมือนคล้ายๆก่อนจะเป็น 992 เนาะเพราะว่าสำหรับถ้าเกิด Porsche 911 911เรียกว่า 991.2 เนี่ยที่เป็นตัวคูเป้เนี่ยก็จะไม่มี light bar อย่างนี้ยกเว้นจะเป็น 4S นะครับถึงจะมี light bar แบบนี้ให้นะครับก็จะสวยงามอย่างนี้เลยเป็นเส้น LED ชัด แล้วก็แน่นอน text ที่เขียนว่า Porsche นะ 11 Targa 4S นะครับส่วนอ่ะออปชันที่รถคันนี้สั่งมาอีกด้านหลังก็คือจะเป็นไฟท้ายที่เป็นแบบลมควัน อันนี้ก็คือต้องสั่งนะแล้วก็ท่อที่เราเห็นจะเป็น Sport Exhaust นะครับที่สั่งมาด้วย เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่ Sport Exhaust เนี่ยมันก็จะแยกซ้ายขวานะครับแต่ว่ายังไงก็สวย ซึ่งเสียงมันก็เพราะแหละอ้อขายไม่รวมทะเบียนนะ ไม่ต้องถาม <laughs> อ่ะโอเค ทีนี้ด้านหลังอ่ะเจ้า grille นี้ก็คือที่อยู่ของเครื่องยนต์ของเขานะครับ ซึ่งพอเป็นรถ Targa มันเพิ่มความซับซ้อนเวลาจะเปิดฝาเครื่องยนต์มาก ซึ่งเวลาจะช่างจะซ่อมนะครับ สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาต้องทำอย่างนี้ครับ เปิดประตูนี้ก่อน แล้วก็เปิดฝาเครื่องยนต์ครับ ซึ่งเวลาเปิดฝาเครื่องยนต์มันก็คือยกกระจกทั้งอันออกนั่นเองนะครับ ซึ่งเวลายกปุ๊บมันจะอยู่อย่างนี้แค่นี้เลย แล้วก็คุณก็service เครื่องยนต์ซึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งทีเนี้ยเครื่องยนต์ของ Porsche 991.2 Targa 4S คันนี้มันก็คือเครื่องขนาด 6 สูบ เป็นเขาเรียกว่าวางนอนคือ flat six นะครับ แล้วก็เป็น turbocharge ซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยผลิตกำลังได้ 420 แรงม้า และแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งมันสามารถทำให้เจ้ารถคันนี้วิ่ง 1 0ถึง100เนี่ยได้ภายใน 3.8 วินาทีเท่านั้น ซึ่งมันก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นรถที่เร็วมากๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เร็ว เพราะว่า handling เขาก็ดีมาก อย่างเสื้อถ้าเกิดเป็น Carrera S เนี่ยช่วงล่างของเขา มันจะเป็นช่วงล่าง PASM นะครับ ซึ่งเอาง่ายๆ มันก็คือโช้คไฟฟ้าปรับออโต้ ปรับนุ่มปรับแข็งได้อะไรได้ขึ้นอยู่กับสภาวะการขับขี่ของเรานะครับ ซึ่งผมใช้คำว่าถ้ามองเป็นซูเปอร์คาร์เนี่ยที่มันใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันเนี่ย เจ้าเนี่ยมันอยู่ด้วยค่อนข้างง่ายที่สุดแล้วนะครับยังไงก็ตามเวลา service เครื่องยนต์ต้องเปิดฝาอย่างนี้นะ ถ้าเดี๋ยวกล้องถ่าย insert คุณก็จะเห็นว่าที่ใส่พวกเติมน้ำมันเครื่องหรือว่าอะไรหรือพัดลมเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับอ่ะเวลาปิดก็เหมือนเดิม เราก็ไปที่เดิมครับ เปิดประตูแล้วก็ปิด <laughs> นี่ครับ นี่คือความเท่ของมันครับ ไม่แน่ใจว่าเท่หรือลำบากนะครับ <laughs> โอเค มาสวยเหมือนเดิมละไปเดี๋ยวเราไปดูภายในของรถคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าเฮ้ยที่config มาสวยๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างไปกันครับ โอเคครับ ภายในสวยงามมากด้วย config นะครับ ที่ผมบอกสี crayon สลับกับสี navy blue นะครับ ซึ่งพวกเนี้ยต้องบอกว่าไอการที่สั่งหนังสีๆอย่างเงี้ยมันคือ extra option ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็น cost ที่ต้องจ่ายทั้งหมดซึ่งมันผมบอกได้เลยว่าแพงแพงมากๆนะครับ แล้วก็โอเค พอเข้ามาข้างในคุณจะเห็นว่าภาพรวมเนี่ยโอเคพื้นที่เนี่ยมันก็พอมีอ่ะมันก็นั่งได้สำหรับคู่หน้ามันนั่งได้อยู่แล้ว แต่ว่าที่เก็บของในรถคันนี้ก็จะค่อนข้างน้อยอย่างโอเคอ่ะพวกเก๊ะพวก glove box อะไรอย่างเงี้ยก็ปกตินะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำของรถคันนี้ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องซุกเอาไว้ในนี้นะครับ ก็คือเวลาเราจะเปิดที่วางแก้วน้ำเราต้องเปิดอย่างนี้ แล้วก็กดอย่างนี้ออกมานะครับ แล้วก็คลี่มันออกมาอย่างนี้ เพื่อวางแก้วน้ำนะครับ ส่วนเวลาจะปิดก็คลี่กลับไป แล้วก็ปิดกลับไป แล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับ ก็ดีมันก็เป็นดีไซน์ที่ดูเรียบร้อยดีนะครับ มันก็เลยทำให้แดชบอร์ดเนี่ยดูโล่งไปหมดนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าที่ระหว่างผมใช้ว่าคอนโซลแล้วกันระหว่างคนขับกับคนนั่งเนี่ยมันบางมาก คือมันน้อยกว่า1คืบอะคือถ้ารถปกติทั่วไปเราจะเห็นแบบอาจจะคอนโซลกลางมันใหญ่กว่านี้ใช่ไหมแต่เนี้ยก็จะน้อยมากนะครับ ก็คือมันจริงๆคอนเซ็ปต์มันคือรถสปอร์ตคันเล็กอะแหละ แล้วก็ที่ถ้า original concept กว่านั้นมันคือรถสปอร์ตคันเล็กที่นั่งได้ทั้งครอบครัว ก็คือนั่งได้ 4 คน แต่ว่ายิ่งทำก็ยิ่งนั่งไม่ได้จริง ซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งข้างหลังให้ดูในภายหลังนะครับอ่ะเอาตรงนี้ก่อน ออปชันภายในที่รถคันนี้ใส่มาให้ก็คือโอเคเรื่องของหนัง แล้วก็เรื่องของ trim ที่เป็นลายคาร์บอนนะครับทั้งคัน แล้วก็อันนี้ก็จะมีปั๊มหัวหมอนนะครับเป็นลาย Porsche มาให้ซึ่งพวกนี้ใช้เงินทั้งนั้น แต่ตรงนี้จะไม่ได้ปั๊มมานะครับ แล้วก็เครื่องเสียงคันนี้อ่ะก็จะเป็นเครื่องเสียง Bose นะครับซึ่งก็จะเป็นตรงกลาง เพราะว่าจะไม่ใช่แบบ Standard Audio แต่ว่าก็จะไม่ใช่ Burmester คือจริงๆสิ่งที่คันนี้ขาดผมใช้ว่าออปชันมีมาให้ครบหมดแล้วกันขาด Burmester ขาดเบรกเซรามิก ที่เหลือมีให้ ซึ่งออปชันตรงส่วนใหญ่ของรถเนี่ยจะสามารถดูได้จากแผงกลางตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งมาตรฐานของ 911 ส่วนใหญ่ที่เขาจะสั่งกันมา ก็เช่น Sport Exhaust หรือว่า Front Lift ซึ่งคันนี้มี Front Lift มาให้ก็คือลิฟต์ยกหน้า เพื่อเวลาถ้าเกิดรถมันต่ำเนาะถ้าขึ้นเนินสูงๆ หรือว่ามีอะไรที่เป็น slope ชันๆ อย่างเงี้ยเราสามารถกดยกหน้าเพื่อข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปได้โดยที่รถไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าก็คือมีพวกปุ่มช่วงล่างอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเถิบขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นแผงแอร์นะครับ แผงแอร์สำหรับรถคันนี้ก็เป็นมาตรฐานอ้อจริง ๆ ขาดไปอีก เพราะว่าเบาะอะถ้าเกิดตัวเต็มๆ มันจะมีเบาะอุ่นเบาะเย็น แต่คันนี้จะไม่ได้สั่งเบาะอุ่นเบาะเย็นมาครับนะครับ แต่ว่าสั่งพวงมาลัยอุ่นมา ก็คือ Heat Steering Wheel กลัวเมืองไทยมันหนาว กลัวมือมันจะเย็น ก็เลยสั่งมาให้เป็นอุ่นได้ ยังไงก็ตามอ่ะอันนี้ก็จะเป็นจอมาตรฐานของ Porsche ซึ่งรถ Porsche เนี้ยก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้ แต่จะไม่ได้มีกล้องรอบคันนะครับ แต่จริงๆ คันมันเล็กนิดเดียวผมก็เลยไม่ได้อะไรเท่าไหร่ ช่องแอร์ของ Porsche Design 911 ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นช่องเล็กๆ แต่รับปากว่าเย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะครับ แล้วก็เถิบมาหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็น Sport Chrono นะครับ หรือเจ้านาฬิกาจับเวลาของเขานะครับ ที่มาพร้อมกับปุ่มนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งสามารถปรับโหมดการขับขี่รวมถึงกดเพื่อเป็น Sport Plus เป็น boost ของมัน เพื่อให้รถคันนี้แสดงศักยภาพของเครื่องยนต์มาเต็มที่ในช่วงเวลาสั้นๆ ได้ โดยการกดลงไปจึกหนึ่งนะครับ ก็คือจะแผงฤทธิ์เต็มที่เลย และแน่นอนคันนี้อย่างที่อิงมาตั้งแต่ช่วงแรกว่ารถมีสั่ง Adaptive Cruise Control มา ก้านนี้ก็จะเป็นก้าน Adaptive Cruise Control มาให้นะครับ ซึ่งผมชอบมาก คือแบบตอนเจอคันนี้ดีใจมากที่มันมี Adaptive Cruise Control ก็เลยตัดสินใจซื้อด้วยอ่ะ พูดตรงๆนะว่าเป็นส่วนหนึ่งเลย อันนี้ผมเป็นออปชันที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ข้างซ้ายข้างขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวกับก้านปัดน้ำฝนทั่วไปนะครับสำหรับไฟหน้าคันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็จะเป็น PDLS Plus มันก็จะเป็นลักษณะของไฟที่มี 4 จุดเนาะก็คือจะเป็นตัวเต็มที่สุดของ Porsche คันนี้นะครับอ่ะและนี่ก็คือบรรยากาศตอนที่เปิดหลังคาขับของ Porsche Targa อันนี้ซึ่งผมบอกได้เลยว่า เรื่องเสียง ถ้าพูดตรงๆนะ เสียงมันไม่เบานะ เวลาเปิดประทุนเวลาขับเกิน100หรือ120อ่ะเสียงลมเข้ายังดังอยู่ ถึงแม้เขาจะเคลมว่าการที่เป็นโมเดล Targa เนี่ยเสียงลมจะน้อยกว่า Cabriolet แต่สำหรับผมเสียงลมก็ยังพอมี แล้วก็ยังดังพอแต่ว่าจุดที่ขับได้แล้วไม่หงุดหงิดก็คือสักประมาณไม่เกิน110นะครับตรงนั้นอะเสียงลมจะกำลังดี แต่ถ้าเกิดคุณขับเกิน120ไปเมื่อไหร่ผมรับปากเลยว่ามันจะดังเริ่มแบบเริ่มรำคาญแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้านบนก็ไม่ได้มีอะไรมีแผงกันแดดมาให้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้มาให้สำหรับไฟแต่งหน้านะครับ เหมือนกันด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ แล้วก็อ้อที่สำคัญเมื่อกี้เรา mention เรื่องหนังไปแล้วเนาะซึ่งหนังคันนี้สั่งมาเป็นหนัง Nappa แล้วก็ไม่ใช่แค่หนังนะครับเบาะรถคันนี้สั่งมาเป็นตัวเต็มที่สุดนะครับ ก็คือของ Porsche เนี่ยถ้าเต็มที่สุดจะเป็น 18 way ก็คือปรับได้แบบหรรษาคุณปรับไปเถอะมันเอาว่ามัน customize ตามรูป ใช้คำว่า shape ของตัวคุณได้เลย แต่ถ้าเกิดน้อยกว่านี้มันก็อาจจะเป็น 14 way 10 way 8 way อะไรก็แล้วแต่แต่คันนี้มาเต็มที่สุดให้นะครับในเรื่องเบาะแล้วก็เบาะจะมี memory seat ให้ด้วยนะครับ ก็คือทั้งคนขับและคนนั่งจำตำแหน่งได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปลองไขข้อข้องใจ แม้กระทั่งเชื่อไหมว่าตัวผมเองก็ยังไม่เคย ก็คือไปนั่งข้างหลัง เราจะมาดูกันว่ามันนั่งข้างหลังได้ไหม แต่ผมบอกได้เลยว่ามันน่าจะทุลักทุเลมาก เพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้คือเบาะใน position ที่ผมขับปกติ แต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะนั่ง เพราะฉะนั้นผมจะมาปรับให้มันอยู่ใน position ที่ใช้คำว่าพอขับได้ โดยที่ไม่เดือดร้อน หรือเดือดร้อนเล็กน้อย <laughs> พวงมาลัยเป็นปรับไฟฟ้านะครับ พอขับได้ โอเค เราไปดูกันว่าถ้าผมสูง 177 178 เนี่ยอะเอาว่าถ้าเกิดพอขับได้เนี่ย มันจะรอดไหมด้านหลัง เดี๋ยวผมขออนุญาตลองขับไปนั่งให้ดูนะครับ พอย้ายขึ้นมานั่งข้างหลัง และเราปรับเบาะ <laughs> มัน โอ้โห มันต้อง เรียกว่าไงอ่ะ คือต้องนั่งท่านี้นะ ขาต้องอยู่อย่างนี้จริงๆอ่ะ คือมันก็แย่ เอาว่ามันอย่าไปนับว่ามันนั่งได้เลย คือมันนั่งไม่ได้อ่ะ หรือไม่งั้นก็ต้องปรับที่คนขับไปแบบหน้ากว่านี้ ซึ่งคนขับก็จะไม่สบายไปด้วย แล้วก็ขับยากไปด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องนั่งข้างหลังของ Porsche Targa เนี่ย ให้คุณตัดออกไปได้เลย ยกเว้นว่ามันแบบมันจำเป็นจริงๆอ่ะ คือต้องพาคนนั้นไปอ่ะ แล้วระยะทางระยะเวลาสั้นๆอ่ะ เอาว่าแบบ5 นาทีอ่ะ ขออย่าเกิน 5 นาทีถึงจุดหมายอ่ะ มันอาจจะยังพอนั่งได้ แต่ถ้าเกินกว่านั้นไปอ่ะ เรียก Grab เหอะ เรียกแท็กซี่เหอะ สบายกว่านะครับ อ่ะ นี่ก็คือการนั่งด้านหลัง ไม่ต้องพูดถึง seat belt นะ ว่าจะคาดได้ยังไง คือไม่เห็นภาพเลย no picture มาก <laughs> โอเค อ่ะ ก็เบาะด้านหลัง อ่ะ ถ้าพูดถึงเบาะด้านหลัง เดี๋ยวขอพับอันนี้ไว้อย่างนี้กันละกัน ด้านหลังเนี่ยครับ ถ้าเกิดนั่ง position มัน และที่สำคัญมันติดหัวด้วย คือมันไม่เห็นภาพเลยอ่ะ มันนั่งไม่ได้จริงๆครับ ต้องขออภัยด้วย <laughs> ไปด้านหน้ากันด้านหลังไม่มีอะไรก็เป็นเบาะ finishing เหมือนเดิมเป็น Nappa แต่ว่าหลักๆอ่ะผมก็จะเอาไว้โยนของไปมากกว่า ไม่ว่าจะเป็น grocery shopping หรือว่าอย่างกล่องทิชชู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะวางอยู่เบาะด้านหลัง <laughs> ประมาณนั้น โอเคครับ แล้วด้านหลังอ่ะดันมีทะลึ่งที่ใส่แบบ car seat ด้วยนะ ซึ่งมันใส่ไม่ได้หรอก เอาว่าโอเคพับกลับอย่างนี้ นี่ก็คือภายในของ Porsche Targa นะครับ ก็ใครจะนั่งหลังก็เลิกคิดดีกว่า ยกเว้นว่า 5 นาทีสั้นๆนะครับไปเดี๋ยวเราไป สรุปกันด้านนอกกัน โอเคครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ เจ้า 991.2 Targa 4S นะครับ ซึ่งในมิติของผม ผมบอกได้เลยว่าจริงๆ เจ้ารถคันนี้มันเป็นรถประเภทเป็น collector's car หรือว่าเป็นรถของแบบนักสะสมตัวจริง เพราะว่าเหตุผลคือ 991.2 Targa เนี่ยราคาณปัจจุบันนะครับ หรือแม้กระทั่งรวมถึงคันนี้ที่ผมตั้งพูดไปเลยแล้วกัน รถคันนี้เป็นรถปี 2017 เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ 42,000 โล แล้วก็รถเป็นสีเดิมทั้งคัน ไม่เคยมีทำสีเลยสักชิ้น ปัจจุบัน wrap กันรอยอยู่เต็มคัน ซึ่งผมเป็นคน wrap มาเอง เพิ่ง wrap มาได้สักครึ่งปีนี้เองนะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ 9.9 ล้านบาทครับ ราคาแพง ใช่ เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงว่ามันเป็น collector car เพราะว่าราคาของตัว Targa เนี่ยเขาจะค่อนข้างสูงกว่า body ที่เป็นคูเป้หรือว่า cabriolet พอสมควร แล้วก็ ราคามันไม่ใช่ปัญหาอย่างเดียว คือปัญหาคือการที่คุณจะหาได้สภาพสวยๆอ่ะของรถรุ่นเนี้ย มันโอกาสน้อยมากนะ คือในช่วงผมใช้ว่าในช่วงเวลา 1 ปีอ่ะทั้งตลาดอ่ะมันอาจจะมีรถรุ่นเนี้ยหลุดมาให้คุณบ้างคันหรือ 2 คัน แต่อยากให้ดูดีๆก่อนว่าสภาพมันเป็นยังไง เดิมทั้งคันไหมอะไรยังไงไหม ซึ่งการที่จะเจอสภาพเนี้ยผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณหลุดคันนี้ไปอ่ะ ผมไม่รู้จะมาอีกทีเมื่อไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่รถพวกนี้จะอยู่ในมือของคนมีเงิน ถ้าพูดกันตรงๆ มีเงินจริงๆ แต่ผมยังไม่มีเงินจริงๆไง วันนี้ก็เลยต้องขาย อ่ะมันเป็น collector car ใช่ไหมแล้วก็อยากพูดถึงเหตุผลว่าทำไมผมต้องขายรถคันนี้ด้วย เพราะว่า คือจริงๆต้องบอกเลยว่ารถคันนี้มันเป็นรถในฝันของผมที่เป็น config ในฝันพูดว่าอย่างนั้นได้เลยนะ เพราะว่าผมชอบ 911 มาตลอดอยู่แล้วแหละแม้กระทั่งคลิป 911 เองผมก็เคยทำแล้วก็ body ที่อยากได้ก็คือ Targa แล้วก็ผมชอบ body 991.2 มากที่สุด เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นความลงจุดที่ลงตัวระหว่างคำว่า modern กับคำว่าคลาสสิกคือมันเป็นรถที่ยังมีความคลาสสิกเต็มเปี่ยมอ่ะโดยที่ไม่ได้ดูแบบใหม่จนเกินไปสดจนเกินไป แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่ช่วยเหลือการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเจ้า Adaptive Cruise เนี่ยมันเพียงพอละสำหรับผม คือไม่อยากได้อะไรที่ซับซ้อนไปมากกว่านี้ ผมไม่เคยอยากได้ถ้าโดยส่วนตัวนะ ผมชอบ body เนี่ยมากกว่า 992 แล้วก็พูดตามตรงว่าแล้วมันราคาสูง ซึ่งวันนี้ นะวันนี้ผมซื้อไหวแล้วก็ดีใจมากที่ซื้อเขามาไม่เคยผิดหวังเลยตั้งแต่แบบการที่เรามีรถในฝันมาจอดอยู่ในโรงรถในบ้านนี่มันเป็นแบบโหมันเป็นอะไรที่เกินฝันผมมากแล้วถึงเงินผมจะยังไม่ค่อยเยอะแต่เราก็ฝืนซื้อมาจนได้เพราะว่าด้วยความอยากได้แต่ว่าตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยผมแค่รู้สึกว่าโอเคผมอยากเอาเงินจำนวนเนี้ยซึ่งมันเป็นเงินที่เยอะมากสำหรับตัวผมเอาไปต่อยอดอย่างอื่นก่อนก็เลยคิดว่าอยากจะส่งต่อไปให้รถคันนี้ให้รถคันนี้ไปให้กับคนที่แบบเฮ้ยรักรถคันนี้รักรถรุ่นเนี้ยเหมือนกับผมเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกันอีกเพราะว่าต่อให้ผมรับปากได้เลยรถคันนี้ถ้ามีลูกค้าสนใจใช่ว่าผู้ชมท่านไหนสนใจเรามาซื้อไปแล้วถ้าเกิดเขาใช้ไปแล้วยังคงสภาพได้อย่างนี้นะ 3-4 ปีถ้าเขาเอามาขายผมแต่อย่าใช้ปีเดียวแล้วขายนะเพราะยังไม่มีตังค์ซื้อคืนขอแบบสัก 4-5 ปีแล้วกัน4 ปี 5 ปีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอามาขายผมผมขอซื้อคืนรถคันนี้เพราะว่ามันเป็นสเปคที่แบบผมหาไม่ได้แล้วอะแล้วหามาเป็นปีนะก่อนที่จะกัดฟันซื้อก็น่าจะประมาณนั้นสำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็นรถของผมที่ตัดสินใจขายออกไปแล้วก็หาอย่างอื่นมาใช้แทนคราวก่อนขายวอลโว่ไปกระซิบแบบวอลโว่ขายออกแล้วแล้วก็ไปซื้อเทสลามาเป็นรถใช้งานแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะหา exotic car คันอื่นที่เขาอาจจะใช้คำว่าถูกกว่านี้หน่อยเพราะคันนี้มันยังราคาสูงไปครับผมวันนี้ก็ต้องปล่อยไปก่อนก็สำหรับเบื้องต้นใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้มันก็แทบเรียกได้ว่าจริงๆคลิปเนี่ยผมทำเหมือนเป็นคลิปแบบสนองตัณหาตัวเองอะอยากทำเพราะอยากทำบันทึกเก็บไว้สักครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งอะเราเคยได้ใช้รถคันนี้เราเคยมีรถคันนี้ แล้วก็มันก็เป็นรถที่ดีมากๆด้วยก็เลยอยากเอามาแชร์ให้กับคนอื่นนะครับก็สำหรับวันนี้ใครดูมาถึงตรงนี้ก็ก่อนอื่นเลยผมต้องกราบขอบพระคุณมากผมและทีมงานเลยเนาะแล้วก็หวังว่าทางเราจะได้มีโอกาสบริการคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งต่อให้จะไม่ใช่รถคันนี้จะเป็นรถคันอื่นในร้านถ้าเป็นร้านเราคุณรับรองได้เลยว่าร้านเราเสียรายได้แต่จะไม่เสียชื่อนะครับเช่นเดียวกันกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกราบขอบพระคุณทุกคนและกราบสวัสดีครับ บาย